สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับ LungMie Channel นะฮะ ฉากหลังก็ได้เปลี่ยนไปนะฮะซึ่งตอนนี้ War Thunder ก็ได้อัพเป็นแพ็ค อัปเดต 1.43 แล้วนะฮะซึ่งก็อัพ patch นานพอสมควรนะฮะ ลุงอัพตั้งแต่บ่าย2ถึง6โมงเกือบ1ทุ่มกว่าๆถ้าเน็ตใครบางคนเร็วก็ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะฮะเสร็จนะฮะเหมือนกับว่าเราได้อัพ ไม่ใช่สิเหมือนเราได้โหลดเกมใหม่นะฮะประมาณนั้นนะฮะซึ่ง เขาจะเอาเครื่องบิน ในเกมนี้ด้วยนะฮะเป็นเครื่องบินลำใหม่นะฮะมีทั้งเจ็ตทั้งเครื่องบิน รุ่นใบพัดด้วยนะฮะก็จะเป็นถ้าเป็นสหรัฐเนี่ยก็จะเป็น Navy Fighter นะฮะ เครื่องบิน F7 F1 นะฮะเป็นเครื่องบินของเครื่องยนต์ของ Navy นะฮะของอเมริกา นะฮะ ซึ่งลุงก็จะไปทดสอบกันดูกันว่ามันดียังไงนะฮะ แล้วก็ ที่มาใหม่ก็คือ Jet Bomb นะฮะ Jet Bomb ว้าวมี Jet Bomb ด้วย ดูรูปร่างมันก่อน นี่ สวยงาม เป็นเครื่องบิน jet bomb นะไม่คิดว่าจะมีเครื่องบินเจ็ตจะมีสาย bomber ด้วยนะฮะ ก็มาดูของ เยอรมันกันบ้างนะฮะเยอรมันมีอะไรบ้าง ถ้าเป็นสายเครื่องบินอันนี้รถถังนะฮะ มี jet bomb กับเขาไหม น่าจะมีนะฮะโอ้โห พออัพแพ็กใหม่มาเนี่ยก็ สายเครื่องบินแต่ละชาติแต่ละ สายเนี่ยก็อัพมาเยอะพอสมควรนะฮะ <coughs> ไหนไหนไหนอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้จะเป็น Heavy Fighter นะฮะ พวก Heavy พวกโจมตีหนักๆนะฮะ นี่เครื่องบินสามเหลี่ยมของเยอรมัน รูปทรงคล้ายๆเหมือน อะไรวะ Blackbird นะฮะนั่นก็คือเครื่องบิน ล่องหนนะฮะของอเมริกานะฮะอันนี้เป็นของเยอรมันนะแต่รูปร่างจะไม่เหมือนกันแต่ถ้าเป็นของอเมริกายุคปัจจุบันก็จะเป็นสามเหลี่ยมดุ้นๆเลยนะฮะ มีอะไรมามั่งอันนี้ก็มาใหม่เหมือนกันโอ้โหเยอะมากอันนี้เห็นนานละ อันนี้น่าจะมาใหม่นะฮะ นี่ มาใหม่เยอะมากนะฮะ มาดูของรัสเซียกันบ้าง โอ้โห แต่ก่อนมีอยู่แค่2แถวฮะ เดี๋ยวนี้มาเพียบเลย โอ้ ดูจะเล่นไหวไหมเนี่ย แม่งเยอะมาก ส่วนของอังกฤษเนี่ยก็ ดูผ่านแล้วคิดว่ามันจะไม่มีอะไรเยอะมากนะฮะ เยอะนะฮะ นี่ไง มาใหม่ เต็ม เต็ม jet bomber อีกแล้วครับท่าน อีกแล้วครับท่าน อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมรูปทรงเหมือนอเมริกาจังวะ รูปร่างจะเหมือนกันแต่เครื่องยนต์น่าจะไม่เหมือนกันนะฮะ ไหนดูของญี่ปุ่นดิ ของญี่ปุ่นนะฮะ อันไหนมาใหม่ อันนี้น่าจะมาใหม่เหมือนกัน หรือว่ามันอยู่มาตั้งนานแล้วนะฮะ ลุงไม่ค่อยไปเข้าไปคลิกเล่นสักทีนะ ที่มาใหม่ก็จะเป็นเครื่องบินใบพัดนะฮะ เครื่องบินรุ่นไหนวะ นี่ไง รุ่นนี้นะฮะ ใบพัดอยู่ข้างหลังนะฮะ ว้าว สวยรูปทรงเท่ดีนะฮะ รูปทรงเท่ดี ออกจะทันสมัยนะฮะ ดูอาวุธดิมันมีอะไรมามั่ง ทำไมมีแค่นี้วะ โห เดี๋ยวนะ มันมีแค่นี้เหรอวะ โอ้โห อัพง่ายๆเองนะฮะ เก็บแป๊บเดียว ครบนะฮะ ต้องเล่นหลายๆรอบ เครื่องบินเจ็ตมีอะไรมั่ง jet bomber อีกแล้ว jet bomber โอ้โห มีเกือบทุกชาติดิ มีเกือบทุกชาติไหมเนี่ย พูดแล้วปากสั่นนะฮะ พูดแล้วมือสั่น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 นะฮะ โอ้โห แต่ว่าทำไมลำนี้มันอ้วนกว่าวะ อันนี้ก็ jet bomber อีกแล้วครับท่าน โอ้โห รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมรูปร่างเหมือน F4 Phantom จังเลย เครื่องยนต์เจ็ตสองอันนะฮะ แถมมีป้อมมีปืนกลอยู่ข้างหน้าด้วย ไหน อีกลำนะฮะ สองเครื่องยนต์เหมือนกันนะฮะ แต่มีช่องรับลมอยู่ตรงข้างหน้านะฮะ ว้าว ไหนดูอังกฤษดิมันมี jet bomber กี่ลำ jet bomber jet bomber อันนี้มีแค่ลำเดียวนะฮะ ส่วนรัสเซียมีไหม มีเหมือนกัน มีเหมือนกัน ว้าว อันนี้ดูแบบรูปทรงแบบไม่เหมือนเพื่อนนะฮะ อาจจะเรียวกว่านะฮะ โอ้โห ทรงเหมือนรูปจงจรวดเลยเอ๊ะมีป้อมปืนกลหลังด้วยฮะ ของอเมริกามีไหม ไม่น่าจะมีนะฮะ ไม่มีฮะ น่าจะเป็นแบบทิ้งบอมแล้วทิ้งแล้วก็บินกลับนะฮะ ไม่มีอาวุธป้องกันตัวนะฮะ นี่สหรัฐของดำเดิมนะฮะแบบ บรรจุระเบิดหนักๆนะฮะ แต่ของญี่ปุ่นอ้วนกว่านะฮะ ทีนี้ เราก็มาดูกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงมั่งสำหรับ เครื่องบินนะฮะ ทดสอบเสียงปืนกลจะเปลี่ยนไหม เห็นเขามีหลายคนบอกว่าเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ ลองทดสอบดูนะฮะ ทดสอบดู ลองยิงดูนะฮะเสียงปืนกลจะเปลี่ยนไหมเห็นเขาว่าเปลี่ยนนะ ว้าว เปลี่ยนไปแบบดีกว่าเก่านะฮะ โหเสียงแบบ ดังไพเราะมาก แล้วทีนี้เขาบอกว่ามีคนบอกว่าP51 ปรับปรุงใหม่นะฮะ บินคล่องตัวกว่าเดิมและคล่องแคล่วกว่าเดิมนะฮะเขาบอกว่า ภายในเกมเนี่ยจะเปลี่ยนไปหมดทุกอย่างเลยเครื่องบินแทบทุกลำเปลี่ยนไปหมดเลยนะฮะ เขาว่า P51 เนี่ยคล่องตัวกว่าเดิมนะฮะลองดิแต่ก่อนมันหันช้าๆนะดูหันดิ ต้องบินเร็วๆนะฮะถึงจะรู้ ไหนลองเร่งความเร็วสูงสุดดิ โอเค เร่งสุดแล้ว รู้สึกว่ามันจะปรับปรุงใหม่นะ เสียงปืนกลก็ปรับใหม่นะฮะไพเราะกว่าเดิม ดังกระหึ่ม ทีนี้มาดูของเยอรมันกันบ้างนะครับ เสียงปืนกลจะเปลี่ยนไหม นี่มันเป็น รถถังนะฮะ ลอง test ดู test นะฮะ test fighter โอเค ความคล่องตัวจะเปลี่ยนไปไหมเห็นเขาว่าต้องเปลี่ยนเกือบแทบทุกอย่างเลย เครื่องยนต์ปกตินะฮะ โอ้โหโอ้โห เสียงดังกว่าเดิมอีก โอ้โหดูว่าแก๊สลิง ดูว่า minigun นะฮะยิงรัวแบบนี้ โอ้โหเสียง พอเดี๋ยวหูดับเดี๋ยวหูดับ เดี๋ยวดูอีก ลองอีก ลืมไปนะฮะ รถถังเข้ามาเพิ่มด้วยก็จะเป็น นี่ไง เพิ่มมา2คันนะ Panzer H กับ J H กับ J หรือว่ามีมานานแล้ว อันนี้ก็ใช่ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้เข้ามาเล่นรถถังบ่อยนะฮะ ก็จะเป็น นี่นะฮะ สำหรับใครที่ชอบเล่นสอยเครื่องบิน นี่เข้ามาใหม่นะฮะ 4คันนะฮะ เป็นรถถังต่อต้านอากาศยานท่อเดียว ดูรูปร่างมันนะฮะ ดูรูปร่างมันก่อน พีบิว เจ็ด น่าใช้มาก แต่ไม่รู้ว่าปืนมันเสียงมันเป็นยังไงนะ เทสไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังไม่ถึงขั้น อันนี้ก็ด้วยนะฮะ มาใหม่เหมือนกัน ว้าว เหมือน รถถังอะไรนะที่แบบใช้บรรจุคน แล้วก็ยิงแบบ อะไรวะ เป็นรถถังเบาอ่ะ เหมือนรถถังปัจจุบันอ่ะ ที่มันข้างๆมีจรวดด้วยอ่ะ ชื่ออะไรวะ จำไม่ได้นะฮะ แล้วก็เข้ามาใหม่เยอะมาก รถถังเนี่ย โอ้โห นี่ เห็นแล้วมือสั่น มาดูอังกฤษมั่งนะฮะ เสียงปืนกลจะเปลี่ยนไหม ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าเนี่ยก็จะเป็นเสียงแบบหน่อมแนมมากนะฮะ เหมือนเสียงมันตบยุงนะฮะ ดูสิ ดูสิ เสียงเปลี่ยนไปไหม ชักตื่นเต้นแล้วสิ เสียงมันจะเป็นยังไงนะเสียงปืน โอ้ <laughs> เหมือนเดิม อังกฤษไม่เปลี่ยนนะฮะ เหมือนเดิม <laughs> เสียงเหมือนตบยุงมาก ลองดูดิลำนี้ดิ เสียงมันจะเปลี่ยนไหม เฮ้ย ทำไมมันอังกฤษไม่เปลี่ยนวะ เสียงหน่อมแนม เสียงปืนหน่อมแนมเหมือนเดิมนะฮะ โอ้ อังกฤษไม่เปลี่ยน หรือจะเป็นเฉพาะรุ่นนะฮะ มาดูญี่ปุ่นมั่ง เอาซีโร่ดีกว่า เสียงปืนจะเปลี่ยนไหม เปลี่ยนเกือบทุกเกม เปลี่ยนเกือบทั้งระบบนะฮะ ระบบกระสุน ระบบเสียงกระสุนอะไรเนี่ย แต่ว่ามีบางชาติที่ไม่เปลี่ยนไม่รู้เพราะอะไรรู้ ทางไกจินไม่ชอบอังกฤษหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบนะฮะ โว้ว เสียงดัง ได้ใจมาก ดู ดูว่ายิงปืนใหญ่นะฮะ ว้าว เสียงไพเราะมาก อันนี้เสียงดังกว่านะ อ้าว ปืนกลเล็ก เสียงก็ยังดังนะฮะ โอ้โห คือแบบว่าอารมณ์ในการยิงเนี่ยก็ มันได้รู้ความรู้สึกกับเวอร์ชั่นเก่าเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยเวอร์ชันนี้รู้สึกว่ามันแบบ ได้อารมณ์มากกว่า <laughs> เสียงดังมากนะฮะเครื่องบินญี่ปุ่นตับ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 เนี่ยโอ้โห ลองดูมาดูคีย์ดิคีย์ จะเหมือนกันหรือเปล่า โอเคนะฮะ เข้ามาทดสอบเลย โอ้โห แม่งดังได้ใจ เอาล่ะพอทดสอบพอแค่นี้ เดี๋ยวหูดับนะฮะเดี๋ยวหูดับ ถ้าไปเล่นในแบบ gameplay แล้ว arcade กับ ไม่ใช่สิ arcade นะฮะกับ battle reality battle นะ ทั้งเกม ได้ยินแต่เสียงปืนนะฮะเสียงเครื่องบินแทบจะไม่ได้ยินเลยนะถ้ายิงกันจริงๆ เอาล่ะมาดูที่รถถังของรัสเซียกันบ้างนะครับรถถังของรัสเซีย นี่ เยอะมาก แต่ก่อนจะไม่มีแต่ก่อนจะมีอยู่แค่นี้ มีอะไรมาเพิ่มมั่งน่าจะเป็นรถถังคันนี้นะฮะ อันนี้หรือว่าจะมานานแล้ว นี่ต่อต้านอากาศยาน มาดูกันนะฮะรูปร่างเป็นไง รูปร่างใหญ่โตแถมมีพลังมหาอำนาจด้วย โอ้ ถ้าเล่น โหมดรถถังนี่เอา รถถังต่อต้านอากาศยานคันนี้ไปเนี่ยโหรู้สึกว่า อยาก ได้ยินเสียงคันนี้มากๆเลยไม่รู้มันจะเป็นยังไงไม่รู้จะเป็นยังไงนะ ตอนลุงก็ได้ไปดูเขาพรีวิวแล้วนะฮะเสียงดังได้ใจมากดังตั้ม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 นะฮะโอ้โห แบบยิงแบบนึกว่าปืนใหญ่นะฮะนึกว่าอัตราจร อันนี้อีกคันนี่ ท่อเล็กๆนะฮะ แต่ยิงรัวมากๆเขาบอกว่างั้น แล้วก็รถถังคันไหนอีกล่ะ โอ้ มาเยอะมากนะฮะ ว้าว เยอะจริงๆ อันนี้เราก็ไปลองทดลอง โหมด Arcade Battle นะฮะ โหมดรถถังนี่แหละ คือเขา ในคลิปฝรั่งเนี่ยเขาบอกว่าจะมี ฟังก์ชันพิเศษ เพิ่มเข้ามาในเกมด้วยเพิ่มความสนุกให้ในตัวเกมอีกด้วยนะฮะ ซึ่งจะเป็นการบังคับเครื่องบินในโหมดรถถังนะครับ มันจะมีเครื่องบิน ให้เราเลือกนะฮะในเกม เนี่ย เห็นช่องล่างๆเห็นช่องข้างล่างไหมปกติจะมี 2-3 ช่องนะฮะกับช่อง อะไรนะ ถังดับเพลิงนะฮะเอาไว้ ดับรถถังที่มันเวลารถถังมันไฟมันลุกฮะนี่โหมดใหม่เข้ามานะครับรู้สึกเกมน่าเล่นขึ้นมากนะฮะ เขาจะมีให้บังคับเครื่องบิน ชั่วคราวนะฮะประมาณ มีเวลาประมาณ30วิหรือ20วินี่แหละ เขาจะมีให้เลือกบังคับเครื่องบิน fighter attacker หรือ Heavy Fighter นะฮะแล้วก็ อันสุดท้ายเป็นเลข9เนี่ยก็น่าจะเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดนะฮะ สามารถเอาบังคับเครื่องบินเนี่ยเอาไปทิ้ง ใส่ผู้เล่นคนอื่นได้นะฮะ นับว่าเป็น อรรถรสในการเล่นเกมมากๆนะฮะสำหรับ War Thunder นะฮะน่าเล่นเยอะขึ้นมากนะฮะ แถมเสียงระบบปืนของเครื่องบินเนี่ยโอ้โหปรับปรุงใหม่หมดเลย นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าแต่ก็ลุงยังไม่ทดลองทั้งหมดนะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมั่งเขาบอกว่าเครื่องบินก็ปรับปรุงใหม่ด้วยเหมือนกันนะฮะ ถ้าใครอยากลองเนี่ยก็อดทนไม่ไหวก็ ไปอัปเดต patch ได้เลยฮะอัปเดตเดี๋ยวนี้เลยใครยังไม่อัพก็ไปอัพเลยนะฮะ โอ้ เขาว่าปรับปรุงใหม่เยอะมากเยอะจริงๆ ส่วนโหมดรถถังเนี่ยเครื่องบินลุงยังไม่ได้นะเพราะ หรือว่าต้องยิงผู้เล่นก่อนนะเอาจะ คือโหมดรถถังเนี่ยเขาปรับใหม่นะคือแบบจะไม่มี รถถังที่เราเล่นแล้วเนี่ยจะไม่เรียกมาซ้ำสองได้ฮะคือแบบพังแล้วพังเลยเลือกคันใหม่ เลือกได้แค่2ครั้งนะแต่ก่อนนี้เลือกได้แบบเรื่อยๆอันนี้ไม่ได้แล้วนะฮะ เลือกได้แบบหนึ่งเลือกได้แค่2คันเท่านั้น ลุงเล่นมาแล้วก็ได้แค่2คันนะฮะนอกนั้น หมดสิทธิ์นะฮะเลือกไม่ได้อีกก็รอมันจบเกมแล้วก็เริ่มแบบใหม่ ปรับปรุงใหม่นะฮะก็แบบ ยังไงล่ะไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าแบบ เอารถถังออกมาเรื่อยๆรู้สึกว่ามันจะโกงกันไปเขาก็เลยปรับ เปลี่ยนใหม่มั้ง อันนี้ลุงก็ไม่รู้นะ ยิง เนี่ยจะมีเครื่องบินโผล่มาเนี่ย แมปหนึ่งก็เลือกรถถังได้แค่2คันนะฮะย้ำอีก ได้เล่นได้แค่2คัน จะเลือกคันไหนคันหนึ่งก็ได้นะฮะ ป้อมปืนป้อมคนบังคับป้อมปืนตาย โอเคเรียบร้อย ใครยิงวะ ไม่โดน จะเป็นคันนั้นแน่ โอ้โหโอ้โอ้ โอ้อย่ามาอยากบังคับเครื่องบินมากเลยอ่ะ เพราะว่าโหมดเป็นหลายคนเขาบอกว่าโหมดนี้ดีมากนะแต่บางคนก็ไม่ชอบเหมือนกันบางคนก็ชอบแบบเก่านะฮะ ก็แล้วแต่คนชอบนะฮะ ลุงว่าชอบแบบใหม่มากกว่านะเพราะมันมีอรรถรสในการเล่น ดีกว่านะฮะรู้สึก เกมมันดูมันขึ้นนะฮะ ไม่ใช่มันทอดนะคนละมันกัน เนี่ยเขาบอกว่ามันมีลายรถถังมาใหม่ด้วยเยอะแยะนะฮะ ก็ลองไปเล่นดูกันนะฮะเยอะแยะ มากมาย ของเวอร์ชันใหม่นี้ก็ดูดีขึ้นกว่าเดิม ซึ่งมันดีแบบ เก่าเฮ้ยศัตรูเหรอศัตรูเหรอ ใช่ไหมศัตรูใช่ไหม เรียบร้อยอ้าวจริงๆด้วย เรียบร้อย ถ้าใครอยากสัมผัสเข้าไปลองแมปใหม่จริงก็ เล่นเองเลยฮะจะรู้เลยว่ามันเปลี่ยนไปเยอะมาก เฮ้ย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 อะไรอ่ะ เครื่องบินของฝ่ายตรงข้ามนะ อัตราจรอัตราจรไม่ใช่ไม่ใช่ รถถังเป็นรถต่อต้านอากาศยานใช่อัตราจรถ้าอัตราจรเนี่ยก็จะเป็นรถถังปืนใหญ่แล้ว มันน่าจะมีอัตราจรหรือว่าไม่มีหรือว่ามันมีอยู่แล้วนะ กดเลข7จะได้บังคับเครื่องบินนะฮะ โอเคโอเคโอเค นี่ไงเราจะได้บังคับเครื่องบินแล้ว ได้บังคับแล้วนะฮะ นี้ เนี่ย <laughs> ซึ่งมันจะแบบ ความแตกต่างผมรู้สึกก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะฮะ เสียดายลุงก็ไม่อยากเล่นนานฮะว่าจะไปทำธุระก่อนแล้วนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะขอให้สนุกกับ แพ็กใหม่นะครับเล่นให้เป็นเวลานะฮะ ใครมีการบ้านมีอะไรก็ทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาเล่นนะฮะ สรุปว่าแมปใหม่เนี่ยก็ไม่ใช่แพ็กใหม่นะโอ้ตื่นเต้นนะฮะ มีละเขามีให้ดูว่าลายรถถังด้วยนะฮะว่าจุดอ่อนของรถถังมีตรงไหนมั่งนะครับนี่ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ เอ็กซเรย์นะเอ็กซเรย์รถถังนะฮะ คนขับอยู่ตรงไหนอะไรตรงไหนจุดอ่อนอยู่ตรงไหนของรถถังนะฮะเราจะได้รู้ว่า จะยิงตรงไหนเข้ามั่งไม่เข้ามั่งนะฮะ ถ้าเป็นสีแดงนี่คือจุดที่แข็งสุดๆนะฮะถ้าสีเขียวนี่คือเราสามารถยิงได้ สีเหลืองนี่ก็ เป็นเกาะแข็งปานกลางมันมีบอกด้วยนะฮะว่ากี่มิลถึงจะยิงเข้านะฮะ นี่ ถ้าเป็นตรงนี้ก็50 มม.กับ59 มิลนะฮะนี่แหละครับ แพ็กใหม่นะฮะ ของการอัปเดตเกมนี้ อะไรครับก็ไม่มีอะไรมากนะฮะใครอยากจะเล่นก็ เล่นขอให้สนุกนะครับแบ่งเวลาให้เป็นเวลาด้วยนะฮะ เอาละครับก็ขอไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะฮะเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆอย่าลืมแบ่งเวลาด้วยนะโอเค เข้าใจ